ด่านเดอะเกย์
เกมเกม
ดนตรีมันมันจังวะ
ลีเจียนเลยถ้ามันเอาไม่ใช่พ่อค้าพ่อค้าไอ้แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ไม่ใช่เออ
แม่ค้าโดน แม่ค้าโดน เจอเพื่อนนะ อันโนเนม
โอ้นี้ ก็อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่พลอยมีปั่นไวด้วย
อ่ะต่อเนื่องเลย
แมวมา
เดินตามทุกคนไปแล้วนะ
อ่ะฮะ เห็นผมแล้ว กำลังลากใส่เพื่อนอยู่
เนี่ยช่วยอีกแล้ว
ใส่เพื่อนใส่เพื่อนที่อยู่อีกหลังประตูนะ
<laughs>
ไอ้เพื่อนมึงเปไม้ไปแล้วนี่หว่า
คอยมา
มันมันเห็นป่ะมันวางโดนบนเครื่องกลางเลย
เอ้ยมันมีตีของดรอปนะ
งั้นก็วางกระเป๋าก่อน
อ้าวไม่น่างกไม้เลยกู
นะเราเสียลุงไปแล้ว
แล้วติดตาบอดอีก
แล้วเจอด่านสองชั้นเลยนะ
เมื่อกี้กูก็ติดตาบอด เฮ้ยเอากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยขาวแล้วขาววะ อ้าว อันนั้นขาวหรือพลอยระเบิดเครื่อง ทำไมคนนี้ตาบอดไม่เท่าคนเมื่อวานวะ
วางโดนอ่ะ ปั่นต่อไม่ได้แล้วเบียร์
อ่า
คนเมื่อวานตาบอดโคตรนานเลยที่เจอด่านโรงเรียน
พลอยเหรอ
เฮ้ยพอพอโดนจะเต็มหลอดแล้ว โอ้ย พอพอกูเกือบหลดปกกำบังละ เบียร์แก้เหรอโอเค แต่กระเป๋ากูไม่มี โอ้โหติด add-on ด้วย อ้าวกระเป๋าใครวะเนี่ย
ลุงเอาเลย
ขอใช้หน่อยแล้วกันนะ อ้าว
ชิบหายละ
ไม่เป็นไรแมวยังมา
มี overcharge
วางกัน มีเขาใส่เติมของมาเดี๋ยวหาย
โอ้ เฮ้ย
มีปะ
เมื่อกี้พลอยโดนดึงพลอยโดนดึงไอเนี่ยหมายถึงว่าดึงขาอะแล้วพับไม้อ่ะจริงๆมันต้องไปพับอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
มันย้อนตัวกลับมาแล้วพับไม้ฝั่งฝั่งที่พับอ่ะ แล้วโดนดึงหลังเนี่ย
มันแกะด้วยด้วยเหรอ เอาไม่แกะด้วยด้วยเหรอ
แกะได้แกะได้หมดหลอดแล้วเบียร์เบียร์ต้องแกะก่อนนะเดี๋ยวมันเดินมาหา
แกะไง
มาแล้วมาแล้ว
มันแกะอะไร
อ้าวไม่มา แกะไอ้นี่
ไอ้ที่มันติดไหลอ่ะ
แกะแกะไง
แกะต้องรอจุดหมดก่อนครับถึงจะแกะได้
แล้วแกะไง
อ๋อนี่ไงเอากับดักกลเล็บออก
ฮะ
โอ้กูเพิ่งรู้เหมือนกัน
หิวเลยป่ะพลอย
เขากำลังจะกลับมานะไม่มีใครโดนไล่
โอเค หรือรอคนโดนไล่ก่อนแล้วค่อยช่วย
อยู่ตรงเครื่องเรา
ช่วยเลยก็ได้ทั้งนั้น
งั้นยกละ <coughs> หิวเลยกันอ้าว
ลงไปแล้วนะ
ไม่หิวอ่ะอ้าว
มามาแล้วน่ะ
โอเค มาจริง มาจริงๆด้วย
เดี๋ยวละ
อาเบียร์โดนปลดกำบังไปแล้วกลับไปหาเบียร์แทนแล้วมั้งนะ
ใช่
เรียบร้อย
โลกไปหน่อย
ทำไมพอเจอตัวนี้สองตัวโดนดึง
ก็เกมกากไง
คือวิ่งไปแล้วแล้วมันวิ่งมันดึงกูกลับมาที่เดิมเฉยเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เกมกากไงพลอยไม่รู้จักอ่ะ กูนึกว่าไม่เห็น เออพี่บ่าแล้วใครจะไปช่วยเบียร์กูวะเนี่ย
พลอยพลอยพลอย
พลอยพลอยกำลังไป ไอ้ยพลอยกำลังมา
ไอ้เหี้ยไม้ไม่ไม้ไม่มี
อ๋อนี่มันเก็บโดรนไปด้วยนี่หว่า
อุ้ย
มีคนหลงว่ะ
ประตูไม่เปิดด้วยแต่
ไม่ กูจะแตกแล้วเพื่อนต้องเสร็จก่อนแล้วเพื่อนเออสวยเพื่อนโอเคกูตายแล้วเพื่อน
แล้วมันกระเป๋าวอยอย่าเนียนเห็นนะ
กระเป๋าพลอยผมใช้ไปแล้วดิ
จริงปะเนี่ย
หมดแล้วด้วย
ใช่ป่าวะ กระเป๋าพลอยสีอะไร
สีเหลืองไง
อ๋อไม่ใช่ผมใช้สีดำไป สีดำใส่ add-on สองอันน่ะ
โอ้เห็นนะ
ดึงเสาอะ
งกอ่ะ
เสาขาวเสาขาว
ตัวเองก็ใช้ไปดิไม่ไม่ไม่ใช้อ่ะหนูปักบุญไปแล้ว ใช้ไปเลย แม่จะไปช่วยลุงไงไม่ไปไม่ใช้
อุ้ย เบียร์ก็อ้าว
นั่นไง
เบียร์แตกไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่เพราะว่าได้ยินเสียงเหรอ
มีคนมาช่วยผมแล้วไม่รู้ใคร น่าจะเพื่อน ขอบคุณครับเพื่อน สวยเลย เจอเพื่อนดีกว่าชิบหาย
เอาไปแทน
อ้าว เดี๋ยวนะเอาพอแทนก็เพราะไม่มีคนช่วยเบียร์ดิเพราะเพื่อนไม่ไปแต่ผมไปเองผมไปเอง
ใช่ กำลังพยายามลากลงแต่ว่า killer อาจจะเฝ้า จะไปช่วย
พลอยมาถึงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เบียร์หยิบกระเป๋าพลอยรีบลงมาข้างล่างก่อนก็ได้นะ เราไว้รอข้างบน โอเคเขาเจอแต่ไว้แทน
เออเดี๋ยวไว้ได้อีกสองแสน มันอยู่ไหนมาวะทำไมมันไม่โดนเลย
ลงไปข้างล่างแล้ว
แม่งเอ่ย มาหากูแล้ว กูแค่แกะโดนมันต้องกด
มี overcharge ด้วย
ใช่มี overcharge ด้วย
ปั่นยากจัง
เฮ้ยสไลด์ไม้แตกไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกู add-on สไลด์ไม้แตกอะเนี่ย
มีแน่นอนด้วยเหรอ
เออ add-on ปลดโดนแล้วสไลด์ไม้แตก ลาก่อนทุกท่านไปก่อนนะ
ราตรีสวัสดิ์
โอ้โห เดินแอนตูดเลยเสาขาวเสาขาวถึงแล้วถึงแล้วขึ้นแล้ว
เอ้าไม่ใช่เสาขาวนี่หว่า
อ้าวอ๋อเห็นผมตายแล้วมั้งกลัวเสียดายเสาดิ
ไปที่นั่นต่อ
โดนโดน
เดินตามพลอยไปแล้ว
ถ้าแก้โดนแล้วไอ้นี่ไงโดนสไลด์ออก สไลด์แตก
เขาวางกระเป๋าแคร์ไว้ตรงเครื่องเสร็จเมื่อกี้นะ
จะไว้โลกอยู่ killer อยู่ไหนอยู่กับพลอยดีกว่า
เอ๊ะมันทำอะไรอยู่อะลุง
หิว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 ตัวเองอยู่
อ๋อ
เอ้าโดนหลอกไฟ
พอไม่นะพอเจอ moonwalk ไปแล้ว
เนี่ยเดินเร็วกว่าเมื่อวานจริงนะ
ใช่ใช่เดินเร็วกว่าเมื่อวาน
อะไรวะ
อ๋อโปรทำเสร็จแล้วไม่น่าใช่
แต่มันก็เป็นไปได้อยู่นะ
เออ
มันมันเดี๋ยวนี้โปรวายตายผ่านมาเยอะ
กลับมาตามพลอยนะมั้งนะ ไม่ใช่อยู่กับเบียร์ เบียร์แตกแล้ว
ผ่านง่ายเอ๊ะ
เดินโคตรไววะ
ใช่เดินโคตรไว
ใช่เดินไวกว่าเมื่อวานเยอะ
เมื่อวานดูเดินช้าเลย
แล้วเราเจอสองคนเดินไวทั้งคู่เลยมันไม่น่าใช่แบบว่าโปรละน่าจะเป็นแบบบั๊กเกม
เออ ไม่น่าใช่ของน่าไอเกมปรับ
ไม่ก็บั๊กอะไอ้ที่ลุงบอก
ชุดอีกแล้วเปล่า
บั๊กไอ้วงเดินไวอะ
บัก บัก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 โดนมันนั่นแหละ
จะไว้ทำอะไรอยู่อะลุง
แต่ไว้กำลังจะแก้โดนครับมันพยายามไปไปไปปั่นอยู่ แต่ killer อยู่ตรงแต่ไว้เข้าโดนแล้วตาบอดอะโคตรเที่ยเลยมองหาไม่เห็นเลย Killer มันวางโดนแคมเครื่องอยู่
เอาพลอยแทนเหรอ
เอาพลอยแทน
ไม่เห็นพลอยได้ไงวะ
อ่าไม่ตามอ่ะ ตามอยู่นะ ตรงนี้ก็หลอกไฟได้เหรอวะ คิวเขาเล่นเก่งเอาเรื่องอยู่เนี่ย
เราแก้โดนเนี่ยโดนมันจะตกอยู่ตรงที่เราแก้หรือว่ามันจะกลับไปหาเจ้าของ
กลับไปหาเจ้าของครับ
อืม
เอ้ย
กลับไปหาเจ้า
โคตรน่าเบื่อเลยโว้ย
กลับไปหาเจ้าของจนไอ้จุดจุดหมดอ่ะ เบียร์เห็นจุด
เป็นที่อะไรทำไมไม่แขวน
จุดจุดที่มันอยู่กับตัวเราเบียร์เห็นใช่ไหมเวลาแก้มันจะมีสามจุด อ้าวแฟนแล้วเนี่ย มันเหมือนเขาได้ยินพลอยด่า
จริงอ่ะเป็นที่อะไรทำไมไม่แขวน
สุเขาได้ยินพลอยด่าใช่ไหม
ได้ยิน
พลอยด่าพลอยด่าเสร็จเขาเดินกลับมาแขวนเลย
ไม่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเซอร์อะไปเจอท่อแล้วมึงจะตายเหรอ คืนนี้มึงนอนไม่หลับสินะถ้ามึงเจอเจอเจอท่ออะ
เออเออเออไปเล่นต่อไหม หรือไงรอรอดูเดี๋ยวไว้ลงท่อก่อนมะ
ไปแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค